เพื่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่จะมาสอนลงขายสินค้าในร้านของเรานะคะ สินค้าของเราเองในร้านของเราใน TikTok Seller Center นะคะ หลายตัวเลือกนะคะนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือจะมีภาพนะคะ ภาพสินค้า ภาพสินค้านะคะนี่เราเตรียมไว้ในมือถือของเราเลยนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมอีกก็คือ นี่นะคะ จะเป็นรายละเอียดสินค้าพร้อมชื่อสินค้า แล้วก็จะเป็นสิ่งที่พี่จะดูเพิ่มตรงที่พี่ลงไว้ในร้านของพี่แล้วในในแอปส้มนะคะ พี่ก็จะมาใช้ดูเพิ่มด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเริ่มลงกันเลยนะคะ เรากดไปตรงนี้นะคะคำว่าเพิ่มสินค้านะคะ เราสามารถเพิ่มได้เก้าภาพนะคะ เราเลือกได้เลยค่ะ เราก็ใส่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ได้เก้าภาพ เราก็กดไปเลยนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ รูปภาพนะคะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้ามาดูนะคะ ใส่ชื่อสินค้า ใส่ไม่ต้องยาวมากนะคะ TikTok ไม่เน้นนะคะ ใส่ให้รู้ว่าสินค้าตัวนี้เป็นอะไรก็พอนะคะ มันสามารถลงได้ถึงสองร้อยห้าสิบห้าคำอะค่ะ แต่ถ้าเกิดยิ่งลงเยอะ มันก็จะตรวจสอบเยอะนะคะ เอ ไอ ของ TikTok ก็จะตรวจสอบเยอะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะคะ พี่ก็เตรียมไว้แล้วเช่นกันค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ ไอตัวที่เราทำอีโมจิไว้ที่เราลงไว้อะค่ะ เนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ขึ้นนะคะ มันจะตัดออกนะคะ TikTok Shop อะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่หมวดหมู่ค่ะ พี่ก็เลือกไว้แล้วนะคะ นี่หมวดหมู่ตัวนี้เลยกดนะคะ พิมพ์เสิร์ชก็ได้ค่ะว่าครีมอาบน้ำเราก็หาอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะคะ ให้มันตรงด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิด เอ ไอ เขาตรวจเดี๋ยวจะไม่ผ่านค่ะนะคะ นี่นะคะ ได้แล้ว หลังจากนั้นตรงนี้คุณลักษณะเราใส่แบรนด์ไปนะคะ ตอนนี้กิฟฟารีนก็มีในนั้นแล้วใส่ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันไม่ได้บังคับก็ไม่ต้องลงค่ะ ต่อไปเลย แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดเป็นราคาเดียวนะคะ เราก็วันนี้เราจะมาสอนหลายตัวนะคะ ถ้าเป็นราคาเดียวเราก็ใส่ชื่อราคาแล้วก็จำนวนครั้งนะคะ แต่วันนี้เราจะเลือกสินค้าตัวเลือกแบบมีตัวเลือกนะคะนะคะ แล้วก็ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ เราก็ลบออกไปอันนึงมาให้มันมันเหลืออันเดียวนะคะ พี่ลบเอาสีออก พี่เอาอันนี้นะคะ แล้วก็กดติ๊ก ทีนี้เราก็จะมาใส่ภาพสินค้าแต่ละตัวนะคะ เพื่อให้ลูกค้าหยิบ อันนี้ไม่ใช้แล้วก็ปิดไปเลยค่ะ พี่ก็จะมากดแก้ไขในร้านของพี่ในแอปส้มนะคะ เพื่อที่จะมาดู แล้วก็ไล่ไปทีละอันนะคะ นะคะ นี่นะคะ สูตรขมิ้นที่ไป เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะ แล้วทีนี้ก็ เรากดบันทึกค่ะ แล้วกดใส่ภาพนะคะ เราก็เลือกภาพที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ เลือกได้ทีละอันค่ะ อันนี้พี่ขอใส่ไปแบบรีบๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าทำอันนี้หลายตัวเลือกค่อนข้างใช้เวลานานเลยนะคะ ต้องเตรียมพร้อมนะคะ ทั้งรูปและตัวเราด้วย ตัวเราเองด้วยค่ะ อันนี้พี่ขอใส่ไปคร่าวๆอาจจะไม่ตรงนะ อืม แล้วก็ใส่นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เยอะๆแนะนำให้กดตรงนี้นะคะ แก้ไขกลุ่ม แล้วใส่ไปราคาเดียวก่อนเลย แล้วก็ใส่จำนวนครั้งค่ะนะคะ แล้วทีนี้เราค่อยมาใกล้มาไล่แก้ทีละอันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นราคาเนี้ยนะคะ อันนี้พี่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าเรียบร้อยกดส่งได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำหนักนะคะ แล้วก็ใส่ขนาดกล่องนะคะ พี่ก็จะใช้ไซส์กล่องอันนี้ตลอด แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กดบันทึกได้เลย รอ เอ ไอ ตรวจนะคะ ถ้าผ่านแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะทำการตรวจสอบนะคะ แต่ว่าครีมอาบน้ำมันอนุญาตให้ขายอยู่แล้วค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ